สวัสดีค่ะ แม่กิ่งมารับบุญมีกลับบ้านนะคะ วันนี้มารับบุญมีกลับบ้านแล้ว และเดี๋ยวเอ่อ ยังไงถึงบ้านแล้วแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ดูดูหนุ่มน้อยของเราต่อเลยค่ะว่ามาขึ้นรถกลับบ้านพร้อมแม่แล้วจะเป็นยังไง พี่ๆครับบุญมีกลับบ้านแล้วนะครับ เอ๊ะมอง อันแหนมองแม่เหรอลูกฮะ อันแหนมองแม่ เดี๋ยวบุญมีจะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ดูแลบุญมีครับ อันนี้คือเป็นช่วงที่นั่งรอนะคะ นั่งรอเคลียร์ค่าใช้จ่ายกับคุณหมอเนาะ นั่งรอเคลียร์ค่าใช้จ่ายอยู่แม่ก็เลยเอามาอุ้มมาอุ้มปลอบใจนะคะ เอามาอุ้มนั่งตักปลอบใจกัน โชว์ความหล่อๆให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นครับ ตาโตเลยนะคะ ตาโตมองตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะคะ มองไปมา บุญมีกลับบ้านก่อนนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆที่ดูแลน้องนะคะ พี่ๆที่ดูแลน้อง เดี๋ยวกลับไปหาน้องนะลูก กลับไปหาน้องๆในบ้านเรานะ แม่มารับบุญมีกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อเรียก
กลับไปอยู่กับน้องๆนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะแจ้งให้ทราบช่วงท้ายคลิปนะคะว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือก็คือตอนนี้
เดี๋ยวกลับบ้านเราแล้วลูก
ของวันนี้แม่กิ่งจ่ายไปเอ่อ
กลับบ้านเราแล้วนะ
จ่ายไปหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทค่ะแต่ว่าของแม่กิ่งมีมัดจำไว้ก่อนแล้ว
มองใหญ่เลยนะคะ แปลก สงสัยคงแปลกตา
สองพัน
มองใหญ่เลย
ก็ทั้งหมดอ่ะจะเป็นค่าจะเป็นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับค่ารักษาของบุญมีที่โรงพยาบาลนี้เนาะไม่รวมกับโรงพยาบาลเก่าที่รักษามาก่อนนะคะ
กลับบ้านแล้วครับมีกลับบ้านแล้วนะครับ
ไม่รวมกับโรงพยาบาลเก่าที่รักษามาก่อน สี่พัน กว่าบาทเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เมตตาทำให้บุญมีน้องได้รักษาตัวจนน้องหายกลับบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ แม่เอาลงนอนแล้วนะคะ เอาลงนอน ช่วงที่รอแต่งตัวก่อนครับ บุญมีของเราแต่งตัวนะคะ บุญมีกลับบ้านแล้วนะครับ บุญมีกำลังจะนั่งรถกลับบ้านกับแม่ครับ แม่มารับคนเดียวครับ ให้นั่งข้างหน้าคู่กับแม่เลยนะคะ ให้นอนข้างหน้าคู่กับแม่เลย แม่เอาแพมเพิร์สมาให้ใส่ นอนมองตรงโน้นตรงนี้นะคะ ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ช่วงที่นั่งมองก็ ช่วงที่นั่งรอแม่เคลียร์ค่าใช้จ่าย ก็มองคนโน้นทีคนนี้ทีมองพี่ๆเขานะคะ พี่ๆเขาก็มาล่ำลาน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวบุญมีกลับบ้านกันไปหาน้องๆกันครับ แดดส่องหน่อยนะคะพอดีเอ่อวันนี้มีมันไม่มีที่ร่มเนาะ เดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะเดินทางกันเลยเนาะ แม่ออกรถได้เลยครับ บุญมีพร้อมแล้วครับพร้อมจะกลับบ้านไปหาน้องๆครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะดูว่าเอ่อตอนที่มาหาน้องๆแล้วเป็นยังไงบ้าง เท่ากับรวมๆค่าใช้จ่ายของบุญมีที่รักษาตัวครั้งนี้ก็ สองหมื่นได้นะคะสองหมื่นได้เนาะเพราะว่าโรงพยาบาลเก่าโรงพยาบาลเก่าก็สี่พันกว่า แล้วก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้ก็ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ก็ตีซะประมาณสองหมื่นได้ แล้วเดี๋ยวมาดูบุญมีตอนที่ถึงบ้านแล้วนะคะว่าน้องๆจะลุมกันไหม อ่ะมามามาน้องๆมาเร็วมา มารับขวัญพี่บุญมีหน่อยลูกมาเร็วมาพี่บุญมีกลับบ้านแล้ว อ่ะรับขวัญพี่บุญมีหน่อยเร็วลูกเร็วมาเร็วหอมหอมพี่บุญมีนะลูกนะ ขวัญเอ๋ยขวัญมา ขวัญเอ๋ยขวัญมาบุญมีกลับบ้านแล้วนะลูกนะ พี่บุญมีกลับบ้านแล้วครับน้องๆลุมกันใหญ่เลยนะคะ ลุมพี่บุญมีกัน โอ้ยเนาะนำชัยตามเรียกแม่อยู่เนี่ยเราเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนสิลูก ให้น้องๆเขารับขวัญพี่บุญมีก่อน หอมพี่บุญมีให้ชื่นใจหน่อยลูกเร็วๆเร็วพวกหนูดมนะคะพากันดม อ้าวชตูนชตูนมาทักทายพี่บุญมียังลูก บุญมีกลับบ้านแล้วนะครับพ่อพ่อแม่ครับ บุญมีกลับบ้านแล้วครับกลับมาบ้านของเราแล้วนะลูกนะ นะลูกนะอ่ะทองอ้นหอมทองอ้นหอม ทองอ้นหอมพี่บุญมีนะลูกนะ อ่ะทองแท่งก็เอาบ้างทองแท่งก็เอาบ้าง หอมพากันหอมแก้มพี่บุญมีกันนะคะ โอ้หอมหอมกัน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  หอมทองแท่งหอมครับทองแท่งหอมให้กำลังใจพี่บุญมีนะครับ พี่บุญมีหายไวๆนะครับพี่บุญมีหายแล้วนะลูก พี่บุญมีหายแล้วก็กลับมาบ้านเราแล้ว ไม่เป็นไรแล้วครับ เดี๋ยวพี่บุญมีก็จะได้มาเล่นกับพวกหนูแล้วนะ ดูนะคะแต่ละคนนั่งเฝ้าพี่บุญมีกันนะคะอาสตูนด้วยนี่ใคร ใครนั่งเฝ้าพี่บุญมีทองอ้นทองอ้นหอมเท้าพี่บุญมี ทองอ้นแล้วก็ทองก้อนนะคะในแต่ละคนแต่ละคน เออ นำชัยนี่อะไรลูก ฮะ ทำไมนำชัยทำไม นอนมองน้องนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะเอาลองเอานั่งดูนะคะ ลองเอานั่งดูเนาะ แม่กิ่งจับนั่งแล้วนะคะ จับนั่งอ่ะนั่งคุยกันกับใคร นั่งคุยกันกับทองก้อนกับทองอ้น ทองก้อนกับทองอ้นน่ารักมากเลยนะคะ มานั่ง พี่บุญมีก็เอาแต่แต่งตัว แต่งตัวนะคะ บุญมีของเรา ส่วนนำชัยก็ตามอ้อนแต่แม่เนี่ยค่ะ ตามอ้อนแต่แม่ แต่งตัวใหญ่เลยนะคะ แต่งตัวจงตรงที่เจาะเลือดเนาะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็มีได้คุยกับคุณหมอนะคะ ได้คุยกับคุณหมอแล้ว คุณหมอบอกว่า ก็น้องก็ดีขึ้นมาก ก็คือดีแล้วแหละ ก็คือไม่น่ามีอะไรต้องห่วง แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังให้แม่กิ่งให้น้ำเกลือเอง ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะให้น้ำเกลือทุกวันนะคะ เดี๋ยวพอไป สักระยะหนึ่ง ถ้ากินยาหมดตามที่คุณหมอแจ้งมา คุณหมอให้มา ก็เดี๋ยวค่อยให้ไปให้น้ำเกลือ อาจจะสองวันให้ที หรืออาจจะวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยดูดูไป คุณหมอบอกว่าก็ไม่น่ามีอะไรมาก คุณหมอยังแซวบอกว่าบุญมีกินเก่ง แล้วก็วันนี้ก็ได้ชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้ว เบอร์สงสัยแม่กิ่งแม่กิ่งจะคิดไปเองอะค่ะ ว่าลูกผอมลงไปเยอะ แต่พอชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักเอ่อหายไปแค่ห้า ห้าขีดเองนะคะ หายไปแค่ห้าขีดเอง น้ำหนักลงไปห้าขีดครับ ก็เดี๋ยวค่อยมา ดูแลกันใหม่นะคะ มาดูแลกันใหม่ แล้วก็ ที่แน่ๆคือกินเก่งแบบนี้ เดี๋ยวก็อ้วนขึ้นมาค่ะ แต่เราก็คงไม่ให้อ้วนมากค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของวันนี้ที่แม่กิ่งเคลียร์กับคุณหมอไปนะคะ ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท พอดีมีเอายามาให้สายฟ้าด้วยค่ะ มีเอายามาให้สายฟ้าด้วย แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้บุญมีได้รักษาตัวเนาะ ทำให้บุญมีของเราได้รักษาตัว แล้วก็เอ่อทองหยิบด้วยค่ะ ทองหยิบด้วย แล้วก็วันนี้ก็ได้เอายาของสายฟ้าที่เขาต้องกินไปตลอดชีวิตนั่นนะคะ ยาที่ทำให้เขาต้องถ่ายมา มาด้วย ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ทุกท่านคอยช่วยเหลือแม่กิ่งก็คงจะจะลำบากจะแย่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าเงินหมื่นเงินพันทุกวันนี้ของสำหรับแม่กิ่งแล้วก็คือหายากมากๆค่ะ หายากมากๆ ดูสตูลของเราไปด้วยนะคะ ดูสตูลไปด้วย บุญมีก็เอาแต่แต่งตัว ส่วนสตูลนางก็กระปุกลุก เล่นสนุกของนางนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ แม่กิ่งก็ขอให้พ่อพ่ออ๋อนำชายไม่เอาลูก แม่กิ่งก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือบุญมีมา แล้วก็ทองหยิบมา ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ เห็นลูกได้หายแล้วได้กลับมาบ้านแม่กิ่งก็ดีใจค่ะ ก็มีกำลังใจที่จะดูแลเลี้ยงดูลูกไป ขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ก็แม่กิ่งก็ไม่ต้องเหนื่อยไป ไปคอยดูแลบุญมีไกลเนาะ เพราะว่าการที่เวลาไปเยี่ยมน้องแต่ละครั้งก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะมันก็ไม่ใช่ใกล้ๆก็ไกลอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ได้กลับมาบ้านแล้วครับ หน้าตาสดใสแล้วครับ ดูเขามีเหมือนเดิมแล้วนะคะ เริ่มมีอาการเหมือนเดิม ฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิต ก่อนจะมาทั้งทั้งน้องผู้ช่วยพยาบาลทั้งคุณหมอก็มา มาแซวนะคะ มาแซวบุญมี ไหนไหนใครจะมาให้กำลังใจพี่บุญมีอีกลูก ไหน ทองอุไรอ่ะลูกทองอุไรทองอุไรให้กำลังใจพี่บุญมีหน่อยเร็วลูกเร็ว พี่บุญมีกลับมาบ้านเราแล้วนะให้กำลังใจพี่บุญมีหน่อยนะลูกนะ อืมพอมาแรกๆก็มาให้กำลังใจมาหอมมาดมนะคะแต่พอหลังจากนั้นไปก็เนี่ยค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่งตัวให้ตัวเองตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะคะ อืม เออเออแล้วนี่ก็มีการแกล้ง มีการแกล้งกัน แม่กิ่งซื้อตะกร้ามาให้นะคะดูท่าทางชอบนอนกันอยู่นะคะ ดูลักษณะแล้วตะกร้าอันนี้จะชอบนอนกันมากกว่าที่แม่กิ่งทำเป็นบ้านอันนั้นให้เนาะ ทำเป็นบ้านที่มีผาชีครอบนั่นแหละค่ะแต่ก็เขามีเข้าไปนอนอยู่ค่ะแต่ว่าดูแล้วชอบจะมากจะเป็นตะกร้าอย่างนี้มากกว่า สตุนกับสตังทำอะไรลูกฮะสตุนกับสตังทำอะไร มีเมื่อวานนี้ซื้อไผ่มาให้ต้นหนึ่งนะคะกินกันเกลี้ยงอีกแล้ว ได้ซื้อไผ่มาให้ต้นหนึ่ง แล้วแม่กิ่งก็ให้ดูนำชัยโอ้ยเนาะดูดูดู เออแม่เดินไปไหนก็ตามตามอ้อนแม่ตามแบบว่า พิงแม่นะคะนั่งนอนพิงแม่อยู่เนี่ยค่ะ เดินไปไหนก็วิ่งตามต๊อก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 วิ่งตามแม่ งั้นคลิปนี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับ รายงานตัวแจ้งข่าวบอกกล่าวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแค่นี้ก่อนนะครับ บุญมีขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกครั้งครับที่ได้เมตตาบุญมีครับ มองน้องหูวิ่งวิ่งนะคะแล้วตอนที่นั่งรถมาก็นั่นแหละตอนที่นั่งรถมาก็พยายามมองแม่ตลอดแต่ก็มีหลับเป็นช่วงๆค่ะมีหลับเนาะ มีหลับบ้างนอนตื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่กิ่งก็เอานั่งหน้าคู่กันกับแม่นะคะเอาให้เขานอนข้างหน้าเอ๊ะนำชัยนี่อย่าทำงี้สิลูกโอ้เรานี่ ฮะห่วงแม่นำชัยเขาห่วงแม่นะคะ ที่เขาทำกับบุญมีเขาเป็นเพราะว่าเขาห่วงแม่ โอ้คนอื่นเขามีแต่ไปหอมมาเนาะไปหอมพี่บุญมีอ่ะลูก ไปหอมให้กำลังใจพี่บุญมีพี่บุญมีกลับบ้าน แล้วนำชัยอ่ะนำชัยจะห่วงแม่ได้ไงลูกหืม แม่มีลูกหลายคนอ่ะก็ต้อง ก็ต้องไอ้แบ่งแบ่งกันนะลูกนะ แบ่งแบ่งกันทั้งหมดเลยคนเก่งของแม่เนี่ย งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งค่ะที่รักแล้วก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเด็กๆต้องฉีดวัคซีนเด็กๆต้องหาหมอหรือแม้กระทั่งอาหารก็พ่อพ่อแม่หรือว่ากระทั่งทรายแมวก็ได้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ที่ได้เมตตาคอยช่วยเหลือ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ